สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เด็กกระป๋อง สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยในขณะนี้นะคะ ที่เรากำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูจากมหาอุทกภัยใหญ่น้ำท่วมในภาคใต้นะคะ รวมทั้งความไม่สงบในจังหวัดชายแดนไทยและกัมพูชานะคะ สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบทำให้หลายครอบครัวรวมทั้งเด็กๆนะคะ จะต้องย้ายไปอยู่ที่ศูนย์พักพิง การที่เด็กๆไปรวมตัวกันผู้คนมากมายจะส่งผลกระทบอะไรต่อสุขภาพของเด็กๆบ้าง วันนี้เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีแล้วค่ะ
จะต้องเรียนเชิญอาจารย์มาทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กๆได้มากมายเลยใช่ไหมคะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รายการ SirirajKids Talk เราจะมาพูดคุยกันถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสุขภาพของเด็กๆที่จะต้องไปอยู่ในศูนย์พักพิง รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ รวมทั้งพวกเราจะให้ความช่วยเหลือดูแลและป้องกันอย่างไร ให้พวกเขาปลอดภัยนะคะงั้นขออนุญาตเริ่มต้นก่อนเลยนะคะอาจารย์ว่าการที่เด็กๆไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงไม่ว่าจะเป็นที่ภาคใต้หรือว่าที่ชายแดนก็ตามนะคะ ส่งผลกระทบอะไรต่อสุขภาพของเด็กๆบ้างคะ
ค่ะก็น่าเป็นห่วงมากเลยแล้วก็น่าเห็นใจทั้งเด็กๆและครอบครัวอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่เขาจะต้องพลัดออกจากบ้านเพื่อไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่าเนี่ยมันเป็นความเครียดของทั้งครอบครัวเลยเมื่อไปอยู่ในที่นั้นแล้วเนี่ยมันก็เกิดความแออัดที่จะต้องอยู่ด้วยกันนะคะความรู้สึกสูญเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมและสูญเสียทรัพย์สินหรือในกรณีของการที่จะต้องพลัดพรากออกจากสถานที่ที่อยู่เนื่องจากภาวะสงครามแล้วทำให้เขาต้องสูญเสียการออกไปทำงานเสียรายได้ของครอบครัวทุกอย่างมันก็เป็นความเครียดนะคะแล้วเมื่อเด็กๆเนี่ยจะต้องตามครอบครัวไปอยู่ในศูนย์พักพิงด้วยเนี่ยค่ะเด็กๆเองก็มีความเปราะบางตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กโตเลยนะคะเด็กเล็กก็เปราะบางทั้งในเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็การพัฒนาการของเด็กส่วนเด็กโตก็เสียโอกาสในเรื่องของการได้ไปโรงเรียนนะคะได้ไปเจอเพื่อนๆได้ออกกำลังอันนี้มันมีผลกระทบมากมายซึ่งที่จริงแล้วเราเป็นหมอโรคติดเชื้อนะคะอาจารย์ต๋อม เรารู้สึกว่าเราเกี่ยวข้องอย่างมากเลยเกี่ยวกับสุขภาพของเด็กในศูนย์พักพิงเนี่ยค่ะเราเลยต้องมาคุยกันนะกรณีกัน
ในวันนี้ค่ะงั้นอาจารย์ก็จะเน้นว่าส่งผลกระทบไม่แค่ เฉพาะสุขภาพทางกายเท่านั้น ความเครียดและจิตใจก็มีความสำคัญนะคะแต่ว่าหนูอยากจะขอเริ่มต้นก่อนในแง่เนื่องจากเราเป็นหมอโรคติดเชื้อนะคะอาจารย์แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็ช่วยเหลือได้
ใช่ค่ะ อ่า
ทำไมเด็กๆที่ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงเขาถึงมีความเสี่ยงกับภาวะของการติดเชื้อมากขึ้นนะคะอาจารย์
ค่ะก็ต้องเริ่มจากว่าศูนย์พักพิงเนี่ยค่ะก็จะมีเรื่องของคนอยู่ด้วยกันเยอะๆก็มีความแออัดนะคะเรื่องสุขอนามัยอาจจะมีความยากในการจัดการกับคนจำนวนมากนะหลายพันคนอยู่ในที่ที่ แคบๆอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารการกิน การที่จะเสิร์ฟร้อนพร้อมทานอย่างสุขลักษณะพร้อมๆกันจำนวนมากนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสที่เกิดการปนเปื้อน มีโอกาสที่จะรักษาความสะอาดไม่ได้เคร่งครัด ห้องน้ำห้องท่าโอ้ยิ่งตอนน้ำท่วมนะคะ แม้กระทั่งในศูนย์พักพิงเนี่ย ห้องน้ำก็ไม่ได้ว่าจะมีมากมายหรือว่ามีสุขลักษณะที่พร้อมพงเหมือนอยู่ที่บ้านได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะมันเลยทำให้การควบคุมการติดเชื้อนะคะเกิดขึ้นได้ลำบากนะคะ เวลาใครสักคนเกิดไม่สบายเป็นหวัดขึ้นมา หรือว่ามี โรคหรือมีแบคทีเรียมีเชื้อโรคอะไรบางอย่าง ก็สามารถส่งต่อหรือแพร่ออกไปได้อย่างง่ายดายเมื่อเราอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยค่ะ และเด็กๆคือกลุ่มที่เปราะบางที่สุด เพราะว่าเขาเวลาได้รับเชื้อมาเขาจะเป็นโรคและป่วยง่าย เพราะว่าเขาเนี่ยสุขภาพ
ภูมิคุ้มกันก็ยังไม่แข็งแรงนะคะอาจารย์เผลอๆวัคซีนยังไม่ครบ
ใช่ ใช
นะคะ
่ถูกต้องเลยค่ะ
อาจารย์คะในสถานการณ์ที่เด็กๆอยู่ในศูนย์พักพิงไม่ว่าจะเรื่องน้ำท่วมหรือว่าภัยสงครามก็ตาม โรคติดเชื้อที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มากเป็นพิเศษในศูนย์พักพิงนี่มีตัวอย่างอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็เรื่องง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็พบบ่อยมากๆเลยก็คือโรคตระกูลระบบทางเดินหายใจค่ะ ตั้งแต่หวัดเล็กยันหวัดใหญ่นะคะ ถ้ายิ่งช่วงเดือนที่แล้วที่ยิงยาวมาถึงเดือนนี้ด้วยก็คือ RSV นะคะ
ตอนนี้ก็ยังระบาดอยู่
ถ้าเด็กเล็กเนี่ยนะคะ ใช่ ก็จะเป็นหนักมากเลยลงหลอดลมอักเสบได้ ถ้าเด็กโตก็อาจจะไม่เป็น หนึ่งหนักมากนัก แต่ก็เป็นหวัดแหละ ถ้าเป็นผู้สูงวัยด้วยนะ ติดไปยังผู้สูงวัยที่อยู่ใกล้ชิดไปด้วยนะคะ ทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้ง RSV เลย แล้วก็ยังมีโควิด-19 ด้วยนะคะ ไม่ได้หนีไปไหนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโรคตระกูลหวัดนะคะ โรคที่2ก็คือตระกูลระบบทางเดินอาหารนะคะ อุจจาระร่วงเนี่ยค่ะ โอ้มีทั้งเชื้อแบคทีเรีย ทั้งเชื้อไวรัสมากมายเลยค่ะ อาจารย์ที่สามารถที่จะปนเปื้อนมากับน้ำและอาหารได้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ จะทำให้มีความยากลำบากด้วย เพราะว่าเมื่อเขาท้องเสียเนี่ย จะรักษาให้ ปกป้องป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ยแพร่ไปยังคนอื่นในขณะที่อยู่ในที่ที่คนอยู่กันแออัดยัดเยียดมากๆบางทีเป็นเรื่องยาก
น้ำสะอาดก็ไม่มีที่จะล้างมือนะคะยากค่ะ
ใช่ ห้องน้ำห้องท่าอะไรก็แบบมีความลำบากในการจัดการกับเรื่องความสะอาดนะคะ
ค่ะ และกลุ่มโรคที่3ค่ะอาจารย์
อันนี้นี่สำคัญมากสำหรับเด็กเลยนะคะอาจารย์ปอมเพราะว่ามันเป็นโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนและติดต่อง่ายมากนะคะ เช่นอะไร เช่นโรคหัด โรคไอกรนเนี่ย ในศูนย์พักพิงถ้ามีใครสักคนเป็นหัดขึ้นมาอาจารย์ลองนึกสภาพสิว่าเด็กที่
ใช่ค่ะ
ไม่มีภูมิคุ้มกันยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องวัคซีนจึงสำคัญมากในเด็กเล็กนะคะ มันช่วยเราแม้ในสถานการณ์ที่คับขันแบบนั้นเราจะรู้เลยว่าการได้รับวัคซีนมาก่อนในอดีตเนี่ยช่วยเด็กไว้ได้อย่างมากเลยนะคะ
ค่ะกลุ่มที่4ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็อยากจะคุยให้ฟังถึงโรคที่มากับน้ำท่วมโดยเฉพาะเลยค่ะ อันนี้ก็คือที่สำคัญมากเลยคือโรคฉี่หนูค่ะอาจารย์ เพราะว่าฉี่หนูเนี่ยนะมันไม่ได้มีแต่ในหนูนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆในสัตว์ต่างๆนะหมาแมวสุนัขอะไรอะ โคควายกระบือวัวมาทุกรูปแบบเลยนะคะหมู
ค่ะเขาบอกว่าชื่อว่าโรคฉี่หนูแต่จริงๆแล้วสามารถปนเปื้อนจากปัสสาวะของสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่ตามบ้านสุนัขแมวสุกร
ใช
โคกระบืออย่างที่อาจารย์บอกได้หมดเลยค่ะ
่ ใช่ ถ้าบางทีเขามีเชื้ออยู่ในปัสสาวะของเขาโดยที่เขาไม่ได้มีอาการป่วยอะไรนะ
ค่ะ
แล้วพอเขาปัสสาวะลงไปในน้ำที่ท่วมขังเนี่ย แล้วเราเนี่ยไปลุยน้ำเนี่ย แล้วเชื้อมันเข้าทางบาดแผลที่ขา หรือกระทั่งเด็กๆเนี่ยเห็นไหมตอนน้ำท่วมใหม่ๆเด็กๆไปว่ายน้ำแบบมี
เล่นกันอย่างสนุกสนาน
swimming pool อยู่หน้าบ้าน <laughs> โอ้เด็กๆลงไป
ค่ะ
surfboard กันเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจในความที่ว่าแรกๆเขาก็ดูดีนะมันดูมันจะใสแล้วแต่ต่อไปนะมันไม่ค่อยใสแล้ว แต่ไม่ว่าจะใสหรือจะขุ่นนะคะ เวลาภาวะน้ำท่วมเนี่ยเราเจอฉี่หนูนะเด็กมาด้วยอาการหนักมากๆเลยไตวายเลยอะ
ใช่ค่ะ ปกติในเด็กเราเจอไม่เยอะแต่ปีนี้แม้แต่ที่
อืม
siriraj เองเราก็เจอเคสมากขึ้นชัดเจนแล้วก็อาการหนักมากๆนะคะแล้ว
ใช่
แม้ว่าน้ำจะเริ่มลดไปแล้วมันก็ยังอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ใช่แบคทีเรียตัวนี้มันเป็น spirochete นะอาจารย์
ดิน ชื้นๆ
เออมันอยู่นานมันทนแล้วมันถ้าเราไปย่ำน้ำนะคะแล้วบาดแผลเราอาจจะมีที่ขาเล็กๆน้อยๆเองนะเราไม่รู้สึกนะมันเชื้อมันเข้าได้เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันโรคฉี่หนูที่ดีสุดคือใส่รองเท้าบูทนะอย่าไปย่ำน้ำอย่าไปอยู่ในที่ที่น้ำท่วมมาก
ค่ะ หรือแม้แต่คนที่ไปช่วยจิตอาสาก็ตามนะคะ
ค่ะ ใช่ อีกโรคหนึ่งนะคะก็คือ
เอ๊ะจะยังไม่สุดท้าย
โรคที่ย่ำน้ำอาจารย์โรคที่ย่ำน้ำนะคะก็คือ มันก็มีทั้งเชื้อราที่เกิดจากความชื้นแฉะนะคะรวมทั้งความไม่สะอาดทั้งหลายแหล่ของน้ำที่มาเนี่ยนะคะ
โรคผิวหนัง
โรคผิวหนังเป็นฝีเป็นหนองนะคะแล้วก็ช่วงที่เวลาที่ มีคนอยู่กันด้วยกันเยอะๆแล้วก็มีน้ำท่วมขังแล้วก็มีขยะค่ะอาจารย์สิ่งหนึ่งที่ตามมานะขออนุญาตพูดโรคถัดไปเลยก็คือโรคของที่มากับยุงและแมลงค่ะอาจารย์ซึ่งจริงๆพอยุงและแมลงมาเยอะๆในช่วงที่มีขยะเยอะๆเนี่ยเขากัดแล้วก็ทำให้เป็นผิวหนังอักเสบเกาไปเกามากลายเป็นฝีหนองนะคะแต่ที่สำคัญกว่านั้นที่รุนแรงกว่านั้นคือไข้เลือดออกค่ะยิ่งตอนช่วงนี้ด้วยนะคะ
ไข้เลือดออก อาจารย์ปลายปีแล้วอ่ะฝนก็ยังตกไม่เลิก <laughs> ตอนนี้เรายังมีคนไข้ใน
อ่า
ICU จากไข้เลือดออกที่รุนแรง
ใช่ น่าเสียดายนะว่าเราก็มีรุนแรงที่แย่ไปเลยนะอยู่
จน เสียชีวิตได้นะ
ใช
เพราะฉะนั้นอันนี้ไข้เลือดออกก็สำคัญ
่ มาก
ในภาวะน้ำท่วมเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะและวัคซีนป้องกันได้นะงั้นใครเคยฉีดวัคซีนมาก่อนนี่จะรู้สึกเลยว่าโอ้โชคดีนะฉันเคยได้วัคซีนมา
ค่ะ อาจารย์คะฟังดูแล้วมีความเสี่ยงมากมายต่อโรคติดเชื้อต่างๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีสังเกตยังไงคะอาจารย์ว่าความเจ็บป่วยเนี้ยน่าจะรุนแรงละถึงขั้นที่เราควรจะต้องพาไปพบบุคลากรทางการแพทย์หรือไปพบคุณหมอแล้วค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเมื่อเด็กป่วยในตอนที่เขาอยู่ร่วมกันเยอะๆเนี่ยนะคะสัญญาณอันตรายที่สำคัญที่สุดอันแรกเลยก็คือเรื่องไข้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเด็กไข้สูงนะคะแล้วก็โดยเฉพาะสูงเกิน 48 ชั่วโมงเนี่ยอันนี้นี่จำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์เลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็แล้วแต่ระบบว่าเขาเกิดปัญหาที่ระบบอะไรถ้าเป็นระบบของทางเดินอาหารเนี่ยอาการท้องเดินแล้วไม่สามารถกินอะไรได้นี่ต้องรีบไปหาหมอนะคะจริงๆเมื่อเริ่มท้องเดินแล้วเขาก็เริ่มมีการให้น้ำเกลือได้อะไรอย่างนี้นะคะบางคนน้ำเกลือก็กินได้ก็อาเจียนนะคะอาการอาเจียนนี่เป็นอาการที่ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายของหลายๆโรคเลยค่ะนะคะอาการ แห้งน้ำอาเจียนนะคะปวดท้องรุนแรงเหล่านี้ค่ะจะต้องรีบไปพบแพทย์
เพราะว่าคงต้องให้น้ำเกลือแล้วไม่ไหวแล้วไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของระบบทางเดินหายใจเนี่ยถ้าหวัดธรรมดาวิ่งไปวิ่งมายิ้มร่าเริงน้ำมูกไหลบ้างอันนี้อาจจะไม่ต้อง
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องกังวลรักษาตามอาการอะไรได้แต่ถ้าเด็กเริ่มรู้สึกเริ่มซึมเริ่มเหนื่อยเริ่มหอบแล้วโดยเฉพาะ หายใจลำบากอ่ะนะเด็กเล็กๆบางทีดูไม่ออกว่าหอบนะซี่โครงบานเวลาหายใจแล้วรู้สึกลำบากหรือหายใจแล้วมีเสียง
ค่ะ
อันนี้นะคะควรจะรีบไปพบแพทย์เลยค่ะนอกจากนี้ถ้าหากว่าเด็กมีอาการซึมนะคะอาการที่เด็กเคยเล่นร่าเริงแล้วไม่เล่นแล้วซึมถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยไม่กินนมแม่นี่สำคัญมากๆเลยค่ะดังนั้นเนี่ยค่ะอาการซึมอาการถ้ามีอาการปกติเช่นชักอย่างนี้ขึ้นมาโอ้อันนี้นี่แน่นอนต้องรีบไปด่วนค่ะ
ต้องรีบ อาจารย์คะแล้วในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเช่นนี้นะคะเราจะมีวิธีการแนะนำหรือว่าป้องกันในการดูแลสุขอนามัยของเด็กๆได้อย่างไรคะอาจารย์น้ำสะอาดก็ไม่มีเป็นต้นนะคะ
ใช่พูดถึงว่าถ้าเรามีน้ำสะอาดที่จำกัดหรือว่ามีพื้นที่ที่จำกัดมากๆเนี่ยให้เราทำยังไงอย่างน้อยเราต้องมีน้ำดื่มที่สะอาดและมีอาหารที่ปรุงสุกนะคะนั้นพยายามเวลากินอาหารเนี่ยพยายามให้กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่เนี่ยจะดีที่สุดถ้าเป็นเด็กเล็กนี่นมแม่นี่ดีที่สุดนะคะแล้วก็น้ำดื่มเนี่ยขอให้เป็นน้ำดื่มที่สะอาดถ้าหากว่าชงนมให้เด็กเนี่ยนะคะถ้า ปกติแล้วเราจะแนะนำว่าควรจะเป็นนมที่มีอุณหภูมิอุ่นร้อนหน่อยเพื่อที่ว่าจะได้ฆ่าเชื้อที่ปนเปื้อนมากับนมผงได้บ้างแต่ถ้าสถานการณ์อย่างนี้เราไม่สามารถอุ่นร้อนได้อย่างน้อยเป็นชงกับน้ำสะอาด ที่เป็นน้ำดื่มเนี่ยนะคะและน้ำดื่มที่สะอาดเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีการพูดถึงว่าถ้าหากว่าเราไม่มีอะไรเลยนะแต่อย่างน้อยขอน้ำดื่มสะอาดนะคะมันก็จะช่วยได้มากนอกจากนี้เนี่ยเวลาที่เด็กๆอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะก็อยากให้รักษาสุขอนามัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอลกอฮอล์เจลนะคะพยายามใช้แอลกอฮอล์เจลเนี่ย เมื่อ ก่อนที่จะรับประทานอาหารหรือหลังจากเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
นะคะและสุดท้ายเลยที่สำคัญมากๆที่เด็กพอจะทำได้เลยก็คือเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยนะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่แต่ถ้าเด็กเล็กมันก็สวมไม่ค่อยได้อยู่ดีนะคะโดยเฉพาะต่ำกว่า2ปีเนี่ย
หน้ากากนะคะ ค่ะ
เราก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่สวมก็ได้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามในเรื่องของสุขอนามัยส่วนตัวการมีน้ำสะอาดนะคะได้ดื่มแล้วก็ถ้าไปย่ำน้ำมานะคะควรที่จะต้องมีการทำให้แห้งนะคะล้างด้วยน้ำสะอาดและทำให้ ผิวหนังเนี่ยแห้งอันนี้จะช่วยได้มากอย่างน้อยป้องกันเชื้อราได้ไประดับหนึ่งเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเราช่วยกันบริจาคไปนะคะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เจลน้ำสะอาดหน้ากากรวมทั้งยากันด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะแต่ที่เราในฐานะหมอโรคติดเชื้อในเด็กนั้นเราก็ต้องการการป้องกันที่ดีที่สุดคือวัคซีนนะคะในยามที่ยากเย็นนะคะอาจจะวัคซีนไปไม่ถึงในตอนนั้นนะคะแต่ทันทีที่มีโอกาสและทำได้นะคะวัคซีนอย่างน้อยวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะอาจารย์ป๋อมแล้วก็รับวัคซีนที่ตามวัยของเด็กเล็กนะคะ
ตามวัยอาจารย์ถ้ามันเลื่อนไปแล้วอะเลยนัดไปแล้วนี่ต้องไปเริ่มต้นใหม่กันเลยไหมคะ
ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่เจอเมื่อไหร่ฉีดเมื่อนั้นเลยค่ะฉีดต่อได้เลยไม่ต้องนับซ้ำด้วยนะคะ
ฉีดต่อได้เลย ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์นอกจากผลกระทบต่อร่างกายแล้วเชื่อว่าอีกเรื่องที่มีความสำคัญต่อเด็กๆไม่น้อยเลยเสียงระเบิดตูมตามเนี่ยนะคะแต่มัน่ส่งผลกระทบต่อความเครียดและจิตใจของเด็กๆอย่างไรบ้างและคุณพ่อคุณแม่จะช่วยได้ยังไง
ใช ใช่ค่ะอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยอย่าคิดว่าเขาไม่รับรู้นะเขารับรู้ตลอดขนาดพ่อแม่คุยกันเรื่องอุ๊ยฉันสูญเสียนู่นนั่นนี่นี่เด็กเขาเก็บซึมซาบความรู้สึกความเครียดของพ่อแม่เนี่ยจะส่งถึงเขาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะเด็กเนี่ยมีความเครียดแล้วก็อาจจะ regression เลยนะคะเด็กบางคนเนี่ยเคยพัฒนาการได้ถึงระดับหนึ่งถดถอยเลยนะคะแล้วเมื่อเด็กจะต้องอยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ยเขาไม่ได้ไปโรงเรียนนี่ชื่นชมมากเลยนะมีบางจังหวัดนะที่เห็นนะในข่าวแล้วอุบลราชธานีเป็นต้นนะเขาเอาคุณครูมานั่งสอนที่ศูนย์พักพิงเลยอ่ะเพราะว่าเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนก็ให้มานั่งทำแบบฝึกหัดเรียนรู้ด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันตอนบ่ายๆนะพอมีพื้นที่แห้งๆบ้างเด็กผู้ชายก็เตะบอลกันอันนี้ดีมากเลยนะคะเด็กเล็กๆเด็กผู้หญิงมานั่งวาดการ์ตูนนะร้องเพลงนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะแล้วก็ขอฝากเล็กน้อยนะคะว่าในยามยากเนี่ยนะคะอาหารการกินเนี่ยแต่เรื่องอาหารการกินบ้านเราอุดมสมบูรณ์นะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องระมัดระวังบางทีอาหารเลือกไม่ได้อาจารย์ป๋อมเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตเนี่ยถ้าอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวแป๊บๆไม่เป็นไรแต่ถ้าชักหลายวันบางทีขาดอาหารที่จำเป็นนะเด็กควรจะต้องได้รับอาหารเพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่เจริญเติบโตต้องได้โปรตีนเพียงพอมีสารอาหารธาตุทุกอย่างที่เพียงพอเพราะฉะนั้นเราต้องมีความ
ค่ะ
concern ในเรื่องนี้คือเด็กต้องมาก่อนเลยนะในเรื่องอาหารทั้งเรื่องความสะอาดและความพอเพียงก็ต้องให้ครอบครัวช่วยกันแล้วก็เราต้องมีความเข้าใจเด็กและสุดท้ายคือการสื่อสารกับเด็กค่ะ
ค่ะ
เด็กเนี่ยแต่ละวัยเนี่ยต้องใช้วิธีการสื่อสารที่แตกต่างกันเด็กเล็กๆเนี่ยเราอาจจะพูดด้วยคำพูดที่ง่ายๆเด็กโตเราค่อยอธิบายที่ยากขึ้นหน่อยนะคะแต่การสื่อสารเนี่ยสำคัญแล้วก็ต้องปลอบประโลมใจเขาให้ความอ่อนโยนกับเขาให้เขาสบายใจค่ะ และจริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพเด็กและทุกๆคนเลยนะคะทั้งครอบครัวที่อยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ยคงจะลำบากมากเลยถ้าไม่มีบุคลากรที่ทุ่มเทนะคะอาสาสมัครบุคลากรทางการแพทย์และทุกๆคนและไหนพี่ทหารก็มาช่วยนะคะอันนี้เนี่ยรู้สึกเราอยู่กรุงเทพเนี่ยนะคะก็ซาบซึ้งใจดูข่าวติดตามและให้กำลังใจโดยตลอดค่ะก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็กลับไปสู่บ้านของตัวเองที่อบอุ่นได้เหมือนเดิมโดยเร็วที่สุดค่ะ
เชื่อว่านะคะวันนี้เรารายการ SirirajKids Talk นะคะคงได้นำความรู้นะคะรวมทั้งความเข้าใจแนวทางที่คุณพ่อคุณแม่จะช่วยกันประคับประคองเด็กๆแม้ในยามที่ไม่ปกติให้เขาผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็เติบโตเป็นเด็กที่มีคุณภาพแข็งแรงทางร่างกายและจิตใจรายการ sirirajKids Talk ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์อย่างสูงเลยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ด้วยรักและห่วงใยจาก sirirajKids Talk ค่ะ
สวัสดีค่ะ